วันนี้พี่ยุเขาไปแข่งศิลปะมานะทุกคน แล้วเขาขอกินซาซิมินะคะ นี่อันเบลเลอร์
ใช้เวลาให้สองชั่วโมง
อืม
แข่ง
อืม อืม
เสร็จสองชั่วโมง
แล้วแบบ
แล้วที่สอบ
อืม อืม
เขาไม่บอกเลยนะ
นี่น้องก็กินไข่กุ้ง พี่ก็กินซาซิมิ <laughs> อืม ผักนิดเดียวไม่เป็นไรแล้วลูก มาเครื่องนิ่งแล้วเหรอ คุณพี่เครื่องนิ่งยัง อื้อหือโอ้โห ยกซด ยกซด โอ้ไม่ต้องยกซดขนาดนั้น <laughs> อืม โอ้โห น้องโยกินไปหมดแล้วค่ะทุกคน เอาอีกหนึ่ง มาแล้ว พี่เขามาเสิร์ฟแล้ว มาอีกแล้วเห็นไหมนี่
ใครอีกเนี่ย ไอ้ลูกอีกไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว ไม่ไหวแล้ว เรือเครื่องแน่นใช่ไหม ทุกคน พี่ยุบอกว่าไม่ไหวแล้ว
อะไร
ห้าร้อย
วะ
อร่อย
<laughs>
อร่อยมาก
น้องน้องเครื่องแน่นยัง น้องชายเครื่องแน่นยังคะ โอ้โห ดู เอาแล้วพี่ยุ ลุยต่อค่ะ
ต่อ
ลุยต่อค่ะ ลุยต่อค่ะ
เพิ่งเห็นว่าใช้ตะเกียบมาผิดด้านตลอด
โอเคค่ะ
ไม่ชอบใช้ปลายใช้หัว
อืม ง่ำเลยค่ะ
ไม่ ก็ไม่ได้บอกว่ามันต้องใช้ด้านนี้ ความจริงมันต้องใช้ด้านนี้
ไม่ได้ เราใช้ด้านนี้แต่ว่ามันตรงเนี้ยมันมีที่ขั้นไง มันแต่จะหนีบอยู่
ทำไมไม่นั่น
เปรี้ยวหวาน
ฮะ
มันออกเปรี้ยว
โอ้ จ้ะจ้ะ จ้ะ โอ้โห เอาอีกแล้วค่ะทุกคน
กินน้ำแข็งด้วยดีกว่า
โอ้โอ้ย หยุด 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 อืม
เกี๊ยว
เอากินไหมเกี๊ยวอ่ะ
อันนี้ลงไปก่อน
เอาก็หยิบไปที่ใส่จานเลย
เกี๊ยวเอากินด้วยไง
อืม
ฮะ
น่าจะกินกันได้อยู่ น้ำจิ้มอะไรไม่รู้
เครื่องเครื่องตัวนู้นเริ่มอืดแล้วค่ะทุกคน
เป็นน้ำจิ้มเกี๊ยวนะ น้ำจิ้มเกี๊ยว
เหรอเอออ่ะงับ โอ้โห งับ
ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นว่ามันคืออะไรนะ
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่านี่มันคืออันนี้ครับยกกินไปหมดแล้วครับเหลือครึ่งเดียว
เอาไปทานได้
อืมอร่อยมากครับอือหือสุดยอด
แซลมอนต่อ
<laughs> ฝากติดตามช่องวายุด้วยนะคะให้วายุกินต่อเนาะ งับ
หนักเดี๋ยวกล้องตรงนี้ก่อน
งับอีกหน่อย โอเคค่ะ
ปิดท้ายด้วยแซลมอนนะครับ
โอเคครับงาม โอ้โหอร่อยมากทุกคน อร่อยมากครับบายบา
บ๊ายบาย
ย โอ